โอ้เอาที่ของชอบชอบให้
นี่ โอ
อิ่ม้ใจ
เดี๋ยววันนี้นะคะ อีฟก็จะชวนลุงมาทานข้าวที่บ้าน มันอาจจะไม่ได้เป็นมื้อที่วิเศษเลิศหรูอะไรนะคะ บอกได้เลยว่าวันนี้เป็นมื้อที่มันมีทั้งความทรงจำ มีทั้งเรื่องราว ประสบการณ์ การเดินทางอะไรต่างๆ มากมายที่อยู่ในเมนูนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวันนี้อีฟจะเสิร์ฟอะไรให้ลุงบ้างนะคะ ก่อนหน้านี้อีฟก็ไปรับลุงมาแล้วนะคะ นี่นั่งรอละ ลุงนั่งรอนานไหมอะ
ไม่นานหรอก
ไม่นานหรอก
ไม่นานหรอกประเดี๋ยวเดียวท่านเองยังไม่หิวเลย
หิวข้าวยัง หิวได้เถอะ หิว
<laughs> เอาหิวก็หิวอ่ะ
หิวเออหิวก็หิว
<laughs>
อีกหลังให้ลุงพูด ไปดูเมนูกันค่ะ วันนี้เราจะเอาเมนูอะไรให้ลุงนะ
โอ้โห
เฮ้ ย เชิญค่ะท่านประธาน
<laughs>
ต้องบอกก่อนว่าอันนี้น้องๆเนี่ยเป็นคนไปซื้อมาให้ นี่ลุงจำได้ไหมน้ำพริกกะปิ
อ่า
เป็นวันที่หนูไปกินข้าวที่บ้านลุงแล้วลุงบอกว่าอู้น้ำพริกกะปิอร่อย
เอาน้ำพริกกะปิถุงหนึ่งค่ะ เอ้าปลาทูหมด แย่แล้วไม่มีปลาทูหาปลาทูกันต่อ ดูร้านน้ำพริกปลาทูลุงนะคะ ว่าที่นี่จะเจอเปล่าของเข่งมา ได้แล้วได้แล้วได้แล้วไปกลับบ้านกัน
นี่ลุงจำได้ไหมเราไปไหนกัน
ปูเช็คใหม่
เมนูนี้เราไปที่เชียงใหม่แล้วลุงบอกว่ายำปูอ่ะ
อืม
อร่อย
จำได้ว่าตอนไปเชียงใหม่ลุงชอบกินยำปูม้าที่ใส่ปลาร้านัวๆคักๆมากนะคะ
พิเศษเมนูโปรดของคุณลุง
ได้แล้วค่ะยำปูม้านัวๆแซ่บๆคักๆนะคะ เดี๋ยวไปกินข้าวกับคุณลุงกัน
แล้วลุงจำได้ไหมที่หนูพาลุงไปกินปูผัดผงกะหรี่อ่ะแล้วลุงบอกว่าอืมอร่อย
เอามาอีก
นี่
วันนี้เรามาซื้อปูผัดผงกะหรี่ของชอบของลุงนะคะสองค่ะสอง ได้มาแล้วค่ะปูแบบผงกะหรี่ของคุณลุงของชอบลุงเลยนี่
นี่ต้มเลือดหมูค่ะ
ของ ของอร่อย
วันนั้นไปพัทยาแล้วลุงบอกว่าลุงชอบ
อืม <laughs>
คุณลุงหมูฝอยชอบกินต้มเลือดหมูครับ วันนี้ผมก็เลยมาซื้อต้มเลือดหมูเพื่อที่จะไปกินกับคุณลุงก่อนคุณลุงกลับบ้านครับ เอาต้มเลือดหมูทุกอย่างพิเศษ ได้แล้วครับต้มเลือดหมูครับเดี๋ยวนี้เราไปกินข้าวกันกับคุณลุงหมูฝอยครับน่าอร่อยมาก
โอ้เอาที่ของชอบชอบให้งั้น
นี่ ใช่
<laughs> โอ้ฉันเลย
เก่งมา ก นี่คือเมนูอาหารที่ลุงชอบทั้งหมดเลย
ของชอบชอบเลย ชอบทั้งนั้นเลย
จะบอกว่าทุกเมนูที่อยู่ตรงหน้าลุงตอนนี้นะคะ เป็นเมนูที่เราผ่านเรื่องราวกันมา เราผ่านประสบการณ์ การเดินทางไปใช้ชีวิตด้วยกันมา วันนี้หนูก็เลย
เออ
เอามาให้ลุงกิน เป็นมื้อพิเศษของลุงในวันนี้อีกวันหนึ่ง
ขอบคุณมากๆชื่นใจมันอิ่มใจ
ลุงตาแดงเหรอ โอ
อิ่ม้ใจ โอ้ไม่เคยลูกหลานไม่เคย เออเนี่ยพิเศษทั้งนั้นเลย
อืม
ชื่นใจมากลูก ขอเจริญเจริญ ทุกคนทำอะไรขอให้ได้เงินไหลมาเทมาลูกสาธุ จาน
ชิมชิมกันไหมจ๊ะ
หนูทอดไข่เองนะ
อืมทอดไข่เก่ง อืมทอดได้สวยมาก
อร่อยไหมลุง
อร่อยไม่เผ็ดไม่หวานอร่อยมาก
ชิมปูวันนั้นน่ะพาแกไปกินจนแบบปูหมดแล้วนะแกก็ยังขอห่อกลับได้ไหมกินผักกับแบบเศษไข่อ่ะบอกโอ้ก็ได้สิลุงบอกเอาอีกไหมเพิ่มอีกไหมไม่เอา
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยครับ
ต้มเลือดหมูอร่อยไหมลุงเจ้านี้ผ่านไหม
อ่อนเค็ม
อ่อนเค็ม
เราอะติดเค็มไม่ใช่เราเค็มหรอกโอ้โห
เติ้ล <laughs> เหรอ กินปูกับข้าว
ปูก็สดดีอร่อยปูอร่อยลูก
อืม
ปูอร่อยสดเนาะลุงเนาะ
ปึ๊บ
อีกหนึ่งเมนู
หนูทำเอง
หนูทำเองโอ้ยหนู
เดี๋ยววันนี้เราจะทำสเต็กนะครับเนื้อออสซึ่งลุงชอบกินมากเราจะโทรสั่งเนื้อเดี๋ยวผมจะทำเองวันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้พิเศษขอแบบที่ดีที่สุดอ่ะโอเคครับสั่งเรียบร้อยก็เดี๋ยวเราไปลงมือทำครัวกันนะครับ
นี่
ตัวเล็กตัวน้อย
อืม
แต้มเกลือหน่อย
เกลือเต็มเกลือ
วัวดาววัวดาว
อ่าม
เจ้าบ้านลุง ความรักนางฟ้าความรักนางฟ้า